เกี่ยวเข้ามื้อนี้ คนหลายบ่หลาย สิว่าเคียดคือกันซ้ำพี่น้อง เบิ่งดู เกี่ยวเข้าเกี่ยวไปคนละหม่อง ไปคนละบ่อน เกี่ยวคนละแจ้ง เกี่ยวคนละแจ้ เกี่ยวเข้ามื้อแรกแหกหมาน <laughs> มื้อแรกแหกหมาน บ่ได้เกี่ยวเข้าจักบาด มื้อนี้มาเฮียนเกี่ยวเข้าก่อน ไปเบิ่งบุญออกพรรษามาแล้วเกี่ยวเข้าได้บัดเนี้ย ผู้ใดบ่เคยเกี่ยวมาเกี่ยวมื้อนี้เด้อ มาเฮียนมื้อนี้เด้อ เป็นแนวใดยองเกี่ยวเข้า คือไปเบิ่งบุญบ่ <laughs> บ่คือไปเบิ่งบุญส่งเฮือเลยเนาะ แดดฮ้อนเลยบัดเนี้ย ไปเบิ่งบุญเลาะไปเลาะมาแข้งจนจัง จนว่าขาจนลอยว่าซั่น บัดนี้มาเปลี่ยนแนวมาเกี่ยวเข้าแล้วได้ เอาน้ำเบียร์ เอาน้ำเหล้า เอาน้ำเบียร์ออกก่อนเด้อมื้อนี้ ได้จุงเลยเงี้ยนเหล้าเงี้ยนเบียร์ไปพร้อมเด้ ข้อยแท้บ่กินดอก ข้อยบ่กิน ยายวิไลมักม่วนบ่กินดอก มื้อวานนี้ไปอัวเอากิน ไปอูดเอากินเอาอายอยู่ปางบุญมาพอแล้ว อิ่มแล้ว ไปเบิ่งเขากิน
น้ำจอกนึงก็สามได้ยินแล้ว
อิ่มแล้วบ่กินดอกมื้อนี้ เมาแดดบ่คือเมาเหล้าเด้พี่น้อง เซาฮ่มก่อน กินข้าวสวยไปก้าวหนึ่งแล้วเมาแดด เมาแดดแล้วสลบมาอยู่ฮ่มก่อน พักแป๊บหนึ่ง สิเข้าไปเกี่ยวช่วงสุดท้ายแล้วก็สิแล้ว ปาด เกี่ยวเข้ามื้อนี้ คนหลายบ่หลาย สิว่าเคียดคือกันซ้ำพี่น้อง เบิ่งดู เกี่ยวเข้าเกี่ยวไปคนละหม่อง ไปคนละบ่อน เกี่ยวคนละแจ้ง เกี่ยวคนละแจ้ เป็นนำเขาเคียด เขาเคียดมื้อวันนี้ว่าไปบุญส่งเฮือ ไปก็ไปคนเทื่อคนที ว่าซั่น ไปก็บ่ไปนำกัน ก็เลยว่าเกี่ยวเข้ามื้อนี้ไปเกี่ยวคนละบ่อน เบิ่งหั่น จุหนึ่งก็เกี่ยวอยู่พุ้น พุ้นนะ เคียดคือกันคักๆ หมอแล้ว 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 หมอสิแล้วแล้ว เจ้าภาพเพิ่นว่าฮ้องเพลง เพิ่นดีใจ เพิ่นฮ้องเพลงแข่งแดด เสื้อแขนสั้น ส่งก็ส่งขาสั้น เจ้าภาพเพิ่น บ๊ายบาย มาซอยกัน หมอสิแล้วแล้ว มาเอาน้ำเบียร์ออก มาเอาน้ำเหล้าออก เอาออกให้มันเบิด เพราะว่ามื้อวานนี้ไปกินเหล้ากินเบียร์อยู่บุญออกพรรษา
ยายวิไลบ่
อยู่ในเมือง แม่นยายวิไลเนี่ย เคียดกันเลย เกี่ยวเข้ากันเด้อ คันบ่เกี่ยวเพิ่นสิว่าคนขี้คร้าน เกี่ยวเข้ากัน แล้วบ่อนใด บ่อนใด บ่อนใด บ่อนแล้วอะ ไปพากระพองมาแล้ว แล้ว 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 เด้ แล้วย้อนข้อย แล้วย้อนยายวิไลมักม่วนเด้อมื้อนี้
สั่งเอาเอง
บ่เซาเลยเนอะ บ่เซาเมื่อยเลยเนอะ บายบาย เร็วๆ หม้อสิแล้วแล้ว ยายวิไลมักม่วนบ่ถ้าเกี่ยวก็ได้แหละ เป็นกำลังใจให้เอาเด้อ เอาเกี่ยวไปเกี่ยวไปลูกหลาน ยายเฒ่าแล้วบ่เกี่ยวแหละ เอามาฮอดนี้ก็สิขอจบคลิปนี้ ลงคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ บาย